ไปด้วย
คุณผู้หญิงจะมีแฟนใหม่แล้วนี่ไงแฟนใหม่ครูนะครับผม
หนึ่งสองสาม ป่ะหนึ่ง วิ่ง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 เร็ววิ่ง
Come on
Smile Today. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง
Smile Today.
Smile Today Smile Today ครับ
Smile Today นะคะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็ขอคลิปเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าแกล้งพี่กบหน่อยนะคะ วันนี้ก็พี่แผ่วนะคะเขาก็ได้มาหาเที่ยวเรานะคะ
มาเที่ยวหาเรา
นะทุกคนนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะแกล้งพี่กบใช่ไหมวันนี้ใช่เพราะตอนเราไลฟ์สดอ่ะมีคน
ใช่ เริ่มสด
<laughs> เขาให้เราแกล้งพี่กบด้วยนะทุกคน
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะแกล้งยังไงนะคะ มีแฟนใหม่ไปเที่ยวกับแฟนใหม่
ใช่ ใช่
แฟนใหม่คนนั้นก็คือ คุณเหมือน
ครูครับ
อะไรนะ
ทุกคนแฟนเขินอะ
ก็คุณนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้เขาเป็นแฟนกับพี่แพรวนะคะ
ไปไหน
นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำแบบว่าเราจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วส่วนจิรายุนะคะเราก็จะให้เขาอยู่กับพี่กบในที่บ้านนะคะ
อะไรครับ
แล้วก็ไว้ดูพี่กบแล้วก็แอบถ่าย อีกกล้องนึงกับพี่กบติดตัวพี่กบติดตัว
เอ้ยใจเย็นๆสิ
แล้วก็เราจะให้เขาติดตัวกับพี่กบนะทุกคน
ใช่ครับ ผมไปจับผมมาใหม่ครับรอใหม่ครับ
ว้าว ว่าแต่ จ้า
<laughs> เฮ้
เฮ้ see you see you
See you holiday
ว้าวมาทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มภารกิจกันเลย ไปด้วย
คุณผู้หญิงจะมีแฟนใหม่แล้วนี่ไงแฟนใหม่ครูนะครับผม
รักแมวด้วยอ่ะ
เดี๋ยวได้นะลองยิงข้างๆหน่อยสิคุณผู้หญิง
เราอยู่ข้าง
เอ้ยเหมาะสมเหมาะสมเอ้ยเหมาะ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 
ๆดูแลคุณผู้หญิงของฉันดีๆนะ
ขึ้นสิคุณผู้หญิงขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นั่นเลย กอดด้วยนิดนึงจ่าเอวนิดนึง
จับเสื้อจับเสื้อ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยนะคะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้คุณมาทำอะไรคะ พาแฟนมาซื้อหม่าล่าเหรอคะ
ดิกมาเอีย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพี่ชายเราเองอันนี้พาแฟนพี่กบมาทำเอ้ยไม่ใช่พาแฟนมาทำอะไรคะมาล้างจานล้างถ้วย
จะพามากินหม่าล่านะคะ
พี่แพรวทำไมแฟนใหม่พี่แพรวนี่มัน
ไม่คิดในใจ
แต่อยู่บ้านแต่ยังไม่บ้ากันมั้ย
เดี๋ยวเราเพลเลย
เออเนี่ยแต่ว่ายาเป็นนี่เหรอ เขาพูดภาษาอะไรอ่ะเนี่ย
ภาษาเกาหลี
เกาหลีอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปไหนกันคะพี่แพรว
นี่นะคะเราก็จะพาแฟนใหม่มาเดี๋ยว จะเลี้ยง
พาแฟนใหม่มาเลี้ยงนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้ซื้อถ้วยหลูนะคะ มาล่านะคะนี่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะทุกคนก็มีลูกชิ้นหมู อันนี้ก็คือเห็ดเข็มทองแล้วก็ ห
อันนี้ใครจะกิน
มูนะอันนี้ก็คือไส้กรอกโอ้ใหญ่เบ้อเร่อเทิมเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินที่ไหนกันนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นโสดแล้วนะเป็นโสดอะค่ะเพื่อนแบบไม่อยากจะบอกเลยนะวันนี้มาเรียกพูดนะคะวันนี้ ไปใหม่พี่แพรนี่เขินๆนะคะดูสีหน้าเดี๋ยวเราจะไม่พูดแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเขินนะก็พี่แพรมีอะไรจะสอบถามนิดนึงนะคะอันนี้เจอกันได้ยังไงคะ
เจอกันหน้าปากซอยนะ
อันนี้คุณเจอกันได้ยังไงคะสองคนนี้
เจอกัน
ในเฟซบุ๊ก
Facebook
สองคนนี้เริ่มคุยกันยังไงคะ รู้แต่ได้หรอปะรู้แต่ได้หรอปะครับ
เลิกคุยกันเลย
เริ่มคุย
เริ่มคุย
เนิร์ด
นัสาแต่ละสาระเนี่ยสิเลย
ตอนเตบ้า
เลย
ทุกคนก็ตามนั้นแหละนะคะ ก็ไม่รู้เรื่อง อันนี้เราแกล้งๆกันนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่กบเขา
น่าจะยังไม่รู้ตัวนะ
เว้ยลูกพี่กูผู้หญิงไปไหน
ทำไมต้องถามน้องน้ำหวาน
ไม่รู้อะ น้องน้ำหวานกูผู้หญิงไปไหน
อยู่กับน้อง
ไม่รู้เอาไปข้างนอกมั้งเขาน่าจะไปซื้อของเล่นเกม
อ๋ออันนี้เกมอะไร
คุกกี้รัน
เอ้ย
ใช่
ลูกพี่กูผู้หญิงมั้ง
ไม่รู้
เดี๋ยว
ไปนะ
จะรู้บ้าแหวเลย
อะไร
ต้องทำแล้ว
เขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะออกไปข้างนอกไปซื้อของมั้ง
ออกไปนานยัง
ไม่รู้ได้สักพักหนึ่งแล้วมั้ง
น้องน้ำหวาน
หืม
ปนัดดาไปไหน
ออกไปข้างนอก
ไปกับใคร
ไปกับเกลไงเมื่อกี้เห็นไปซื้อของ
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอลูกพี่
ไม่รู้
ไปกับใครหรือเปล่า
ไม่ได้ดู
เมื่อกี้ก็เห็นไอ้เกียวอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ฮะ
เออ
ไม่รู้อะเราต้องไปดูแล้วแหละ
แล้วพวกเขาไปไหนกัน
จะไปรู้ล่ะ
เออพี่ก็อยู่กับพวกหนูอะ
ไปกับใครหรือเปล่า
พวกหนูจะไปรู้ไหม
ไม่รู้จะไปกับใคร
เห็นตั้งแต่เช้าแล้วมีใครก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนหนึ่งมาลับๆล่อๆอยู่หน้าบ้านอ่ะ ใช่นะนี่ผมไม่ได้พูดเล่น
ต้องดูเพื่อนเขาน้องน้ำหวาน
หืม
ใคร
ใคร
ใครผู้ชายลับๆล่อๆนี่ใคร
ไม่รู้ก็เห็นหน้าบ้านอ่ะ จริง
จริงนะ
เพื่อนเหรอ
ไม่รู้
เออไม่รู้
ผมก็ไม่รู้นะถ้าผมรู้จักผมทักเขาไปแล้ว
ใช่ พวกหนูก็ไม่รู้จัก
ผมนึกว่าเขามาซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรแต่ไม่ใช่
ปกติก็จะพาหนูไปด้วยแต่รอบนี้เขาไม่พาไป
ใช่นี่ไงน้องน้ำวันอยู่คนเดียวเลย
ใช่หนูต้องอยู่แบบปกติคือไปไหนก็ไปด้วยกันแต่รอบนี้คือเขาว่าน้องหมาไม่ต้องไปหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือพี่พูดจริงมันไม่ตลกแล้วเมื่อกี้ก็ทำไมแฟนพี่
ผมบอกแล้ว
ก็ทำไมวันนี้ไม่ไปไหนด้วยกัน
ผมคิดว่าจะถ่ายติดต่อสักคลิปเนี่ย
แล้วก็บอก ใช่ถ้าเวลามันไม่พาหนูไปด้วยมันก็จะบอกแต่อันนี้นี่มันก็ไม่บอกอะไร
ไม่เห็นไม่อยู่เลย
น่าโทรไม่ติดวางสาย สายมันลงมาตึ๊บเลยอะ
ผมบอกแล้ว
ยุ มาตามมา ต้องไปหาแล้ว ไม่ใช่ละ
รอด้วยพี่รอด้วยรอด้วย หมอขึ้นหมอ
แล้วเนี่ยรู้ไหมน่าจะไปหาดูที่ไหนน่ะ
ไม่รวมหน้าไปหาเรื่อยๆเผื่อเจอ
นอ นี่นี่
อ๋อ เฮ้ย
เล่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 อี
มัน ด้วยหน่อย
ตอนนี้ก็กำลังถ่าย TikTok ด้วยกันนะคะ
ตอนนี้น้ำหมาก็มาแล้วนะคะ ที่รักมาได้นี่สิ นี่นะคะทุกคนเราก็จะ
มาอ้าวคุณนี่เรียกอะไรคุณนี่อะไรเนี่ย นี่เดี๋ยวต้องให้พี่แพรวนะคะป้อนให้แฟนใหม่นะคะ เร็วเร็วคุณอาปากสิ น้อ
ทุกคน เอาจริงไหม มันไม่เหมือนว่าเราแกล้งพี่กบนะตอนนี้เหมือนเรามาแกล้งไม่หรอ
เขาชื่อคุณครูนะคะชื่ออีกชื่อหนึ่งอะไรนะลำไย
จากกระโปง
จักรโปนะคะอีกชื่อหนึ่งก็จักรยาน นี่ค่ะก็อร่อยไหมคะ
เปล่า
มาคุณต้องป้อนให้ เร็วๆอาปะอัม หนึ่งสองสาม แล้วก็ขายแล้วก็ให้คนนี้กิน เป็นยังไงบ้างคะ
เวียเวียเวีย
เนี่ยอร่อยค่ะ
อ๋อนะคะแล้วนี่หมดแล้วเราจะไปไหนกันต่อคะพี่แพรว
ไปเที่ยวค่ะ
พาแฟนใหม่ไปเที่ยวไปถ่ายรูปลงโซเชียลเนาะเมื่อกี้เราบอก
ไปถ่ายรูป
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ไปเที่ยวกันนะคะทุกคนตอนนี้ก็เกียวก็ย้ายข้างแล้วนะคะ ไม่สปอยนะทุกคนไปกันเถอะ
มาครับสิ มาครับ
นี่อีหนูก็ทุกคนมันหนี เขาจะขายอะไรหรือเปล่าพี่แบว
ทุกคนเดี๋ยวเราก็แฟนเราก็จะพาเราไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้แฟนเรา เขินหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ
ไปค่ะทุกคน เนี่ยค่ะก็จะเซลฟี่กันแล้วนะคะทุกคนดูสิอุ๊ย
ถือกล้องสิ
เออบ้านจอกล้องดู
เล่นได้พอ
ใกล้เรียบอ่ะ
นี่คือ
นี่เจ๊ หนึ่งสองสามแชะ อ่ะหนึ่งสองสามแชะ เล่ป่ะเล่ป่ะเล่ป่ะหนึ่ง
โยโย่โอ้
วิ่ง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 เร็ววิ่ง
คำว่าใส่เรื่องนี้
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 กูกันเร็วกูไม่เคลียไม่เคลียอย่าให้ก่อนนะไม่ ดอนเก่งเลยดอนเก่งเลยเลยอย่าให้ไม่เคลีย
ตัว อะไรมากับใครเนี่ย
ผมบอกแล้วลูกพี่ไม่เชื่อผมเห็นไหมมากับกิ๊ก เห็นไหมลูกพี่ผมบอกแล้วไม่เชื่อผมเนี่ย
จะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยมากับใครเนี่ย
มาเที่ยวนี่ไงกับน้องเกียวแล้วก็ ลำไย
แล้วเนี่ย แล้วโทรเบอร์ก็ไม่ติด
ไม่มีสัญญาณมั้ง ตรงเนี้ย
ไม่มีสัญญาณอะไรจะดูอะไรเนี่ยมากับใครเนี่ย
เพื่อน นี่ไงมาส่งของให้ มาเที่ยว
เพื่อนอะไรบอทำดี
เพื่อนอะไรไปไหนมาไหนอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เออได้ไงฮะได้ไงคุณได้อย่างงี้ได้ไง
แล้วคุณ มา ด้วยกันได้ยังไง
หูปาก
ก็มาส่งของเฉยๆ
ไม่แล้วคุณอันนี้ชื่ออะไร
กูเป็นใครกูเป็นใคร
มาด้วยกันได้ยังไง
ฮะ
คุณไปทำอะไรเขา
จิรายุเธอนี่ชอบหาเรื่องเขานะ
ตัวนั่นแหละตัวมาทำไมอะไรดู
ปกป้อง
ก็แค่มาถ่ายรูปอ่ะ
ลูกพี่มีการปกป้องด้วยลูกพี่มีการปกป้อง
ก็เขาไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
มันใช่ไหม
เขา
ทำไมตัวมาอย่างเงี้ยตัวมากับ
ทำไมต้องรุนแรงอ่ะ
นะทำไมอย่างเงี้ย
ทำไม คุณไม่พูดด้วยเหตุผล
ไม่มาอะไรโทรเบอร์ก็ไม่ติดออกมา
คุณจะเอายังไง
โคกาลาตอนนี้
ทำไมมาอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่บอกว่ามาถ่ายรูปเฉยๆ
แล้วรู้จักอะไรกันได้ยังไง
ก็เป็นญาติเขาพี่ชาย
นี่
ใหญ่ละใหญ่เยอะลูกพี่ใหญ่เยอะช่วงนี้ใหญ่เยอะ เยอะ
ก็พี่ชายเขาเนี่ยพาเขามาถ่ายรูปเล่นแล้วก็ไปกินหม่าล่าอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาส่งของให้ลูกค้าแค่นี้
เยอะ ไม่เกี่ยวเลยเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
ใจเย็นๆ
คุณไม่ต้องยุ่ง
คือจะถ่ายคลิปอะไรทุกอย่างแล้วอันนี้
ก็ เก็บไว้เฉยๆเก็บไว้ดู
คือ
ไม่
ตัวทำไมตัวทำอย่างเงี้ย
ถ่ายอย่างนี้ทำไมไปไปสะสมไป
ไอ้
เออวันเดเล่นเลยจ้า
ไปไปไปลูกไป
พี่รับผมด้วย
เออ สมน้ำหน้าจิรายุเธอ
ไม่เกี่ยวกับผม
สมน้ำหน้าเธอ
ร่วมมือนะซื้อแหละประเด็นเนี่ยผานเนี่ยยันซื้อเอ็น
อ๋อ อ๋อลืมไปจิรายุก็ร่วมมือกับเรานะ ลืมเลย ลืมเลย
ตอนนี้เรียกกลับไปแล้ว
ไปแล้วจิรายุก็
แล้วผมจะกลับยังไงครับ
เดิน
คุณทำว่า
คุณเดินกลับ
เดินกัน
ไปตามมาผมไปมอไซค์ให้ครับ
เดินกัน
ได้ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรเหรอ
ขวา
ฮะ
กลัว
คุณครูเขินครับ
มันไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไรนะคะทุกคนก็พอแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับไปง้อพี่กบดีกว่าปะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนก็คลิปนี้นะคะก็เมื่อกี้พี่กบไปไหนแล้วไม่รู้นะคะก็พี่เรา ตื่นเต้นไหมเสื้อสีเขียวน่าจะตื่นเต้นกว่าเราเยอะเลยนะ
ใช่ กลัวตั้งแต่เริ่ม
น่าที่อย่างนี้เนี่ย
เนี่ย
ที่อย่างนี้เนี่ย ที่เมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ทุกคนนะคะคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้แหละทุกคนก็เราก็แกล้งพี่กบได้แค่นี้แหละนะคะก็ เดี๋ยวเราจะแกล้งอย่างอื่นอีกนะคะทุกคนถ้าทุกคนอยากให้เราแกล้งอะไรพี่กบอีกนะคะก็ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะก็คลิปนี้นะคะก็100ที่108แล้วนะคะก็ bye bye นะคะทุกคน